อยู่ตรง
ตั้งเหรียญนั่นเหรียญ
แยกวัดสวนตาลค่ะ เป็นร้านเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย
ดีไหม
แม่ดวง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาน่านนี่ต้องมาซื้อข้าวปิ้งป้าขายมากี่ปีแล้วเจ้า
ขายมาตั้งแต่ปี20ค่ะ
โอ้นี่ไงข้าวเหนียวปิ้งแม่ดวง
ขายแม้แต่อันละบาทมา
อันละบาท
อันละบาทขึ้นมา2ขึ้นมา3ขึ้นมา7เดี๋ยวนี้ขายอันละ10 บาทต้นทุนมันเยอะเนาะนี่เนาะของกระแพง่เจ้า
อันละ 10 บาท ใช เจ้า
จ้า
ขายอยู่คู่เมืองน่าน
ค่ะอยู่ที่อัน
ถ้า
ฐานอย่างนี้
หน้าวัดสวนตาลป้าขายกี่โมงถึงกี่โมงเจ้า
จ้ะ อ๋อ8 โมงถึงประมาณ3 โมง4 โมงนะคะ
3 โมง 4 โมงเนาะขายทุกวัน
ค่ะขายทุกวันเหมือนหยุด
นี่ มีกล้วย
โกยเผือก
เผือกมัน
มันบางครั้งก็มีหน่อไม้หมูสับมีสังขยาไข่มีหลายไส้อยู่จ้ะถ้าเงียบหมดน่ะ
เจ้า หมด
กุ้งฝอยมาป้าออนแต่ว่าหมูนี่เนี่ยบ่คนเดียวบ่ใครไหว
ใครไหวแต่เจ้า
ป้าลุงบ่ใครสบายนะ
อ๋อ อันนี้3 อันกี่บาทเจ้า
อ๋อเปิดขายอันละ10มาแล้วค่ะ
อันละ 10 บาทเนาะ
กำลังมาขึ้นใหม่เนี่ยแม่
เอา
ที่ 1 กรกฎาคม
กี่บาทดีค่ะ
10 บาทเลย
อันละ10 บาทเนาะเจ้าอันละ10 บาท
เอา เป็นยังไง
เอาค่าใส่ค่ะ
ค่ะ
1 2 3อุดหนุนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆมาจะได้ซื้อ
จ้า <laughs>
กี่คนค่ะ
มีเผือกมีมันมีกล้วย
เอา 60 บาทอะค่ะยาย
จ้าเอาอย่างละ2นะคะน้อง
เจ้ายังละ2ค่ะ
จ้า
พรุ่งนี้ถ้าเรากินเราก็อุ่นได้เนาะ
ได้ค่ะเขายังว่าได้เป็นปีกคุณนะ
แต่
แต่แม่ไปค้นขายแม่ก็ขายวันต่อวัน
วันต่อวันเนาะเจ้า
บางคนเขาเอาไป แถวอันไต้หวันเมื่อน่ะลูกไส้หน่อไม้เนี่ยนะ
อืม เจ้า
ค่อยได้เป็นกึ่งเดือนว่าจะกินมันก็เวฟเอา
กินกับเว็บเอาเนาะเจ้า
จ้าเอาใส่ตู้เย็นไว้ตั้งลุ่มๆจ้ะมันบ่ใครเสียบ่เสียเสียยาก
เอา100 บาทก็แล้วกัน
จ้า6 7 8 9ปิ้งเตาถ่าน
ปิ้งเตาถ่าน
จ้า
ทำวันต่อวันนี่ยายปิ้งให้พอพ่อ
ปิ้งเตาถ่าน ค่ะ มันก็อร่อยก็เหมือนเตาถ่านเนาะ
แม่น ดั้งเดิม
จ้า
ข้าวมันปิ้งนี่อยู่กู่เมืองน่านน่ะ ยายขายตั้งแต่อันละ1
<laughs>
บาท
ค่ะหาอันบาท
ใครผ่านไปผ่านมาซื้อ มันห้องแยกอย่างก็เจ้านี่
น้องแม่ได้เข้าถวายแบบพระเทพพุ่นนะคะ
อ๋ อ๋อ นี่นะ
เข้าตำหนักหลายปีอยู่
เจ้า ถ้าพระเทพมาก็
จ้ะ
เอาไป
เปิ้นจะไปถวายชอบเปิ้นจะชอบกินไส้หน่อไม้
ค่ะ ใส่หน่อไม้
ไส้เค็มไส้เนี่ยเผือกมันกล้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ นี่
เดี๋ยวเปิ้นก็ไปจัดเบรกอย่างกันได้นะคะ
เจ้า
นี่จ้ะ เอาให้ลูกค้ากินนะ
เจ้า
จัดเบรกกับกาแฟ ขนมหนึ่งอันกาแฟหนึ่งแก้วอิ่ม
อืม
จ้ะ
หอม
<laughs> หอมมันกะทิสดเนาะไม่ใช่กะทิสด
หอมมันกะทิสด กะทิกะสด
ถ้าใส่กะทิกองมันจะบะล้ำ
ใส่กะทิกล่องลำเนาะ
บะล้ำจ้ะ นี่น้องจะไปเปิดให้หมูเปลี่ยนพลอยนะ
เจ้าชอบไปซอดทายเจ๊ยเจ้า แบบ
<laughs>
ของเขาเป็นคนเจ้าถิ่นนี่เขาจะหัวาตรงไหนอร่อย
จ้ะ เออจ้ะจ้ะ
ใช่ดั้งเดิมหอมหอมขายดี
<laughs> เอาผูกละ
อืม
เอาผมหัวจำให้ หัวเลย หัวก็เคย
อร่อย
จ้า